บริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งนะคะหรือ CTH ค่ะจัดการแถลงข่าวยืนยันชนะการประมูลได้รับลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สาม ฤดูกาลค่ะตั้งแต่ สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า นะคะโดยแฟนบอลและสมาชิก CTV ทั่วประเทศจะสามารถรับชมสดๆได้ทั้ง สามร้อยแปดสิบ แมตช์การแข่งขันติดตามได้ในช่วงสปอร์ตไทม์ค่ะ
จากกระแสความนิยมของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีแฟนบอลและผู้ติดตามชมมากที่สุดในโลกไม่เว้นแม้แต่แฟนบอลชาวไทยที่ต่างเป็นสาวกของยอดทีมหัวตารางทั้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหงแดงลิเวอร์พูลสิงห์บลูเชลซีปืนใหญ่อาร์เซนอลและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ จนเป็นการแข่งขันกันในเชิงธุรกิจจากบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยอย่าง True Vision เจ้าของลิขสิทธิ์เดิม จี เอ็ม เอ็ม Grammy บริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนและบริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือ CTH กลุ่มธุรกิจเคเบิลทีวีที่มีฐานผู้ชมติดตามมากที่สุดในประเทศไทยในการเข้าร่วมการแข่งขันประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังจะหมดลงในฤดูกาล สองพันสิบสอง นี้ โดยจากการประมูลในวันนี้ของ สี่ บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง True Vision จี เอ็ม เอ็ม Grammy บริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนและบริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งหรือ CTH ผลการประมูลปรากฏว่าบริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือ CTH ที่มีนายวิชัยทองแตงดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งสามารถชนะการประมูลการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง สามร้อยแปดสิบ แมตช์การแข่งขันรวม สาม ฤดูกาลตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสาม เป็นต้นไป
เรื่องของการได้ลิขสิทธิ์พรีเมียร์ชิพอังกฤษนะฮะวันนี้จะเป็นข่าวที่ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วขอยืนยันว่าเป็นเรื่องเป็นมายังไงครับกับการได้ลิขสิทธิ์ตรงนี้
ครับครับครับว่าไงครับ ครับ เอ่อ เป็นทางการเมื่อตอนบ่ายสามโมงวันนี้เองครับเพราะว่าทางประเทศอังกฤษเขาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการตอนแปดโมงเช้าของเขา
ครับผม ยืนยันแล้วนะฮะ
ซึ่งตรงเวลาบ้านเราคือตอนบ่ายสามโมง
อ๋อครับ
ขณะนี้เรากำลังแถลงพร้อมกันนะครับพร้อมกันทั้งที่ลอนดอนและทั้งที่กรุงเทพ
นะครับในการ
ความเป็นมาก็อย่างที่ได้ได้เคยเรียนกับพี่ๆน้องๆชาวเคเบิลท้องถิ่นทั่วประเทศนั่นแหละครับว่านี่เป็นหนึ่งใน
ครับผม
commitment ที่ที่คุณวิชัยและคณะพยายามจะทำให้เกิดขึ้นให้ได้นั่นก็คือการแสวงหาคอนเทนต์ที่มีความหลากหลายและเป็นคอนเทนต์ที่มีคนนิยมชมชื่นมากที่สุดเข้ามาอยู่ในระบบ network ของเรานะครับซึ่งวันนี้ต้องถือว่าเราทำสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งนะครับต้องต้องขอความร่วมมือจากพี่ๆน้องๆชาวเคเบิลทั่วประเทศ ว่านับจากนี้ต่อไปจนกระทั่งถึงเดือนสิงหาคมเป็นเป็นเรื่องการเตรียมความพร้อมที่เราต้อง ต้องทำให้ณณเวลานั้นต้องมีความพร้อมอย่างสมบูรณ์
การชนะการประมูล การถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในกลุ่มธุรกิจเคเบิลทีวีที่มีฐานผู้ชมมากที่สุดในประเทศไทยกว่า เจ็ดร้อย สถานี จะได้ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครบทั้ง สามร้อยแปดสิบ แมตช์การแข่งขันด้วยราคาประหยัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีหรือ CTV จะได้ชมสัญญาณภาพและเสียงแบบสดๆ ทุกแมตช์การแข่งขันตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป
แน่นอนครับไอ้เรื่องการที่จะ ไปถึง ผู้ชมในต่างจังหวัดเนี่ย ต้องเกิดขึ้นแน่นะครับเราเราเราถือเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่อาจมองข้ามได้เลยเรื่องการที่จะพยายามทำ network ของเราให้เชื่อมกับผู้ชมของเราได้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Are you ready? Are you ready? Do you know? I feel it too.